ไปต่อกันเลยจ้า นั่นภูเขาได้จ้ะพี่น้อง ภูเขาสวย แถวนี้ก็อยู่ ริมติด ภูเขาค่ะพี่น้อง รถก็หลายหลายเด้พี่น้อง ภูเขาสูงอยู่เด้อพี่น้องคุณ เดินขึ้นไปก็สูงอยู่นะคะ แถวเนี้ย วันนี้ ลิงลิงไม่ออกมา ปกติเขาจะพาลูกพาเต้าเขาออกมาหากิน วันนี้ไม่ค่อยเห็นลิง ภูเขา ผักกระถินก็มีพี่น้องผัก ผักกระถินผักเกษตรผักกระถินกระถินบ้านเฮาล่ะ เดินขึ้นเขานะคะ เดินขึ้นเขา เพราะเรามันคนเดินดี เดินขึ้นเขา โอ้เดินขึ้นเนี่ยก็เมื่อยได้พี่น้อง ค่อยๆเดินขึ้น ค่อยๆเดินขึ้นเราพยายามเดินขึ้นให้ถึง จุดหมายปลายทางเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องเด้อที่รับชมจนจบคลิป ขอบคุณที่กดไลค์กด หัวใจให้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube ช่องเล็กๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ